อาหารแบบธรรมชาติธรรมชาติบ้านเรานะคะ
นั่นก็คือเจ้าบอนหวานนั่นเองค่ะเพื่อนๆมีใครเคยทานบ้างไหมเอ่ย
ทานได้นะเพื่อน อันนี้ก็คือทานได้ทั้งหมดนะคะเอาไปนึ่งก่อน ใส่มาแล้วนะคะ
พร้อมแล้วค่ะเข้าครัวกันเลย ในครัวก็จะวุ่นๆนิดนึงนะเพราะแม่เขาทำกับข้าวอยู่ก่อนแล้วเราก็อยากกินแกง บอนหวานนะเราเลยจัดการของเราเองเลยค่ะ
อืมแกงส้มปล่อยดีกว่าเนาะ นี่เราพอก้านยาวๆเราก็ตัดให้มันสั้นนะคะ เพื่อเป็นเพื่อเวลานึ่งมันจะได้เข้าในที่นึ่งได้สะดวกนะคะนี่คือใบ กินได้ทั้งก้านทั้งใบนะคะแต่ว่า
บ้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะใครอยากกินอะไรก็ทำกันเองหรือถ้าไม่อยากจะทำก็กินที่แม่เขาทำ
ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าบอนมันทานได้ด้วยเหรอบอนจะมีสองอย่างนะคะทานได้กับทานไม่ได้โอเคพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันดีกว่านะคะเราก็ไปทำกันอืมก็ หม้อนึ่งมันร้อน สุกหรือยังนะคะก็จับจับดูอ้าวนิ่มแล้วนะคือถ้านิ่มแล้วก็คือใช้ได้แล้วนะ ระหว่างรอพักเย็นตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเก็บส้มปล่อยกันค่ะเพื่อนๆ
ก่อนอื่นเราต้องใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะลืมบอกไปเมื่อกี้เราก็ได้ใบมะกรูดแล้วนะนี่ก็เป็นส้มปล่อยนะคะเพื่อนๆ
มันก็มีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะต้นมันจะคล้ายๆต้นชะอมนะแต่ว่ายอดเขาจะแดงๆนะคะรสชาติเขาจะเปรี้ยวๆเนาะ อ่ามีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราลืมไม่ได้ก็คือผักชีใบเลื่อยนั่นเองเราก็ไปเรื่อยหอมมากอันนี้เป็นแบบ นี่เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ลืมไปว่าต้องใส่พริกขี้หนูด้วยค่ะเราก็ได้พริกขี้หนูมาแล้วด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ต่อเลยค่ะล้างรวมๆกันไปเลย แต่ระวังหนามนิดนึงนะคะส้มปล่อยเขาจะมีหนามนะเพื่อนนี่ค่ะเจ้าส้มปล่อยนี่จะมีหนามนะคะอย่าไปเอามือไปรูดนะคะ ใส่ตรงนี้เลยค่ะ เจอข่านะคะ ผงนัวหนึ่งนี่พอเดี๋ยวคนอื่นเขากินไม่ได้กระเทียม เกลือ ขออนุญาตเปลี่ยนครกนะคะ แต่ว่า แคบหมูลงไปค่ะใครจะโขลกด้วยก็ได้นะคะหรือจะใส่เป็น อันๆก็ได้นะคะใส่ แบบที่เราตำไว้แล้วนะคะ นี่นะคะเทคนิคในการใส่ส้มปล่อยนะคะเราจะทำการมัดก่อนค่ะ มัดเพื่อไม่ให้มันกระจายนะ เราก็ใส่นี่เข้าไปค่ะใบมะกรูดนะคะที่เราเด็ดมาใส่เป็นใบเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะผักชีใบเลื่อย เราก็ใช้แบบโบราณเลยนะคะเราก็ใช้มือเลยค่ะ บิดลงไปค่ะไม่ต้องไม่ต้องพิธีรีตองอะไรค่ะใช้แบบโบราณนะสมัยคุณย่าคุณยายก็ใช้วิธีนี้ค่ะ ทีนี้หอมมากเลย บอกได้เลยว่าหอมจริงหอมจนแบบ ทุกคนหน้าตาแกงใบเผือกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บางคนก็ก็ใส่ แคบหมูค่ะเอาที่ง่ายๆเนาะแกงบอนใส่แคบหมู แต่ข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแคบหมูค่ะ